นึกเหรอว่าน้ำมนต์แค่นี้จะทำอะไรฉันได้
ไปก่อน
นึกเหรอว่าน้ำมนต์แค่นี้จะทำอะไรฉันได้ ฆ่าพวกเราฆ่าสิวะฆ่าเลย
ฉันฆ่าพวกแกแน่ ฉันอยากให้พวกแกได้ริมรสถึงความเจ็บปวด ที่พวกแกเอาน้ำมนต์มาราดฉัน ฉันจะให้พวกแกตายอย่างช้าๆตายอย่างทรมาน
คุณประหลัดคะ ไหนๆเราก็จะตายแล้ว ขอกระถินบอกความในใจหน่อยนะคะ กระถินรักคุณประหลัดค่ะ
คุณดาครับ ผมต้องขอโทษคุณดาด้วยนะครับ ที่ผมปกป้องคุณไม่ได้
อย่าโทษตัวเองเลยค่ะ คุณทำดีที่สุดแล้ว
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องการให้ผมตายพร้อมคุณ ชาติหน้า ขอให้ผม ได้พบกับคุณอีกครั้งนะครับ
ค่ะ ขอให้เราได้พบกันทุกชาติ
ไปเจอกันในนรกเถอะ ไม่มีใครดับไฟอาคมได้หรอก
อย่าทำบาปทำกรรมอีกเลยคุณโฉม
แกเป็นใคร กล้าดียังไงมาแสกับเรื่องของฉัน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
หลวงพ่อ
ยาสนาคตาปุถาเจตวาพลังสวานังสติปตาสัพพังสัน มนต์ดำในตัวของโยมโดนทำลายแล้ว ต่อไปนี้โยมก็จะเป็นคนธรรมดาเหมือนคนอื่นๆ
แก้แค้นให้ท่านลุง แก ตายซะเถอะคุณพงษ์คุณพงษ์อย่าคุณพงษ์อย่า